เอา
ให้ไปไหมเราลองเพลงสุฟังนั่นเที่ยงคอย
อืม เต็มเต็มแล้วบัดนี้
ป้าตัวนี้เป็นโลตัวนี้
โอ
เอ้ อต้นมันไงเลยเลย
เออ
โตเลยนี่นี่นี่อยู่ซื้อนาพอนี่ไปเลยไกลๆ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยต้อง
โอ้
เฮ้ยโอ้ยปาดจอ
มามากินกลางกัน
ปาดจอปาดจอ จอกับบ่ม่นคักปานนี้ ต้อง ต้องไล่บ่เนี่ย
บ้านเดี๋ยวพ่อบ้านให้
ต้องไล่ไล่บ่
มามา
ยศ
เออ
เจ้าบ้านไม่ได้กินน้ำปลา
ร้านร้านไม่ได้กิน สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้ เดี๋ยวเนาะ ไปไหม
ครับผมครับผมครับผม
ไอ้ฟองงาอยู่แล้ว
ยศยศ
เออ
เอา
วัน
ฟองนี่ครับเอาไปเด้อเดี๋ยวเอาหญ้าออกกันว่างใส่ว่างหัน
เออ
ไปปุ๊บ
เสี้ยนใหญ่มากเสี้ยนใหญ่
เดี๋ยวจะไล่ออกจากไป
เจ้าคือว่าเจ้าคือว่า เอาเครื่องเสียงมากเขาบอกอะ
เออ
เอาเครื่องเสียงก็อยู่นี่ละ
พ่อไหมนะว่า
เออมื้อนี้ขับรถมื้อนี้เพราะเป็นก้าวเลย
พ่อไหมว่าพ่อมาว่า
เดี๋ยวเราไม่จะตัวน้อยแตง
ว่าหันว่าเสียมอยู่ไสเสียมอยู่ไสก่อนว่าจะเมียเอาเสียมอยู่เฮียนซั่นนี่
เดี๋ยว
ไงเขาขัดตัวนี้แต่ว่ายัง
พ่อไหม
ตัวนี้
พ่อไหมวะ
ตัวนี้หนา
เออ
เสียมอยู่ไสโอ้ยเดี๋ยวค่อยไปเอาอยู่เฮียนสนอกเสียม
เออ เสี้ยนใหญ่ครับ รักล้อเบิ้งแหวน
แม่นแถวเบิ่ง
เออรักล้อเบิ้งเออ
ขมอดขมอด ขมอดเด้อว่านแหขมอดมาว่านแหสายาขมอดเด้อ
เออสายาคำวอด
ขมอดครับ
คำวอดพอดคุณเดชบ่เนี่ย
แม่ขมอดขมอดจะตัวขมอดจะตัว
เออ โอ้คำวอดจตุ
ขมอดจะตัว
คำวอดจตุนะครับบ่เป็นคำวอดโคราชเด้อ
แม่นว่าขมอดโคราชขมอดจะตัว
เออเป็นคำวอดจตุ รอดูนะครับเนาะ
อย่าห้ามันจะพัน
เออลองเบิ่งดู ว่าจังอยู่เด้อ
ขมอดจะตัวเลยนี่
เออคำวอดจตุเสี้ยนเสี้ยนแห เสี้ยนแห
เห็นปะ
เอาลอกเบิ่งนะครับเนาะ
เจ้าป่า
บาทเดียวแหขาดพูเลย
เจ้าป่า เจ้าป่าของกินเนาะ
ตัวใหญ่เด้เอาเอา มองไหนหมออ่ะมองไหนหมออ่ะ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
มาแล้วว่าสมา โอ้ช็อตเด็ด
มาแล้วครับเด้อมาเลยมาเลยเสียนแหสิถึงเด้อเสียนแหมาเอง เสียนแหมาเอง
เอา เสี้ยนแห เอาจัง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 ว่าสันว่า
ไป แต่ตัวนี้ตัวใหญ่เลยนี่
เออ
ลอยออกไปออกไปลูกไป
ออกไป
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 เอาเลยนี่วะนี่
เออเอาโอ้เอ้ย เออเง่าเง่าน้ำเง่าน้ำปลาป่ะเนี่ย
แม่ครับ
เออ เง่าน้ำปลารอดูนะครับว่าผลงาน
ค่าเหรอ
ผลงานเสี้ยนใหญ่
ค่านี่ตัวนึง
เสี้ยนหมอดจตุว่าสันว่าเสี้ยนขมอดจตุว่าสันว่า
ขมอดขมอด
เออ
นักร้องคือเก่าคือคือแกกับเจ้าล่ะแต่ว่าเขาไม่ได้ไปประกวดมาเถอะ
เออ
เมาเจ้าว่านได้ต่อไป
เมาแต่หมู่บ้านนะอันผู้ใหญ่บ้านเนาะ
เขาไม่ได้ไปประกวดมาเถอะเจ้าเขา
เออเออ
อันเมื่อแม่นเพิ่นเปิดเพลงตึมๆอยู่บ่
ประกวด
เออโอ้เห็นแล้ว
เพราะว่าสิไปซิก ซิกชุดอยู่เนี่ย
เห็นแล้วเห็นแล้วครับเห็นแล้ว
เห็นปะเจอไหมเนี่ย
โอ้สมซื่อเสี้ยนอยู่ตัวนี้เว้ย
ปลาไม่ได้เลี้ยงเนี่ยปล่อยซื้อ
เออ เออ
บุญแล้ว
เออจากมือเสี้ยน
ปลาไม่ได้เลี้ยงแต่ปล่อยซื้อ
เออมือเสี้ยนแหก นะครับเนาะ
ปล่อยซะมันตัวน้อย
เออขมอดจตุวัฒนว่า
มันยังเอาออก
เอาหันละเอาก็ปั้นดอก
สะบัดไปอยู่ห้อง
เออ
ขึ้นไงวะโอ้ยตั้วใหญ่ไปว่าจะ
อู เดี๋ยวนี้เฮ้ย มามาแล้วมาแล้ว
ผมไม่สนว่า
เร็ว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 
ไป ปลดซะกัน
พูดอะ
เออเอา
พูดอะ
เอาตัวขนาดตัวใหญ่ละไป
นะครับเออ
พี่น้องเอ้ย
อืม
แต่ว่าท่านเรียกคุณนะ
อืม
เอาสองตัวนี้ก่อนดิ
<laughs> เมาแต่ว่าตาเลีย
พอเอาสองตัวนี้ก่อนเลย
เออ สองตัวตา
สามตัวช่วยดอกเออเอา
เออสามตัวเลยโย
โอ้ยใหญ่อยู่ได้ล่ะเนี่ย
เออ
โอ้ใหญ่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 
โอ้ยเขาได้
คุณน่ะโอ้สมซื่อเสี้ยนตัวนี้ไหม
ตัวนี้ได้เยอะนี่
เสี้ยนเนี่ย
เออ
ไหนล่ะถังมาใช่ไหม
โมเมนต์เสี้ยนหรอกมันเป็นสา
ถังมา
สาปราบตึกยังไงก็ได้ตัวนั้นปลา
ถังปลามา
ต้นตัวนี้ใช้ได้นี่
นี่จะไปเอาสาพูดแบบบึกอ่ะ
เออ
มันไงปลาบึกใช่ไหม
เนี่ยเอาเนี่ยเอานี่ปล่อยจะพอได้
เออเอาเลยนั่น
ต้นนี้ก็ใช้ได้
บ่ปล่อยจะไปเอาตัวน้อย
เออ เออ
ตัวน้อยปล่อยนะสามตัวนี่
เออสามตัวได้สามตัวสามตัวเป็นไงเลย
เอาสามตัวเนี่ย
เรียกสิบเดียวก็ได้
เที่ยวแรกสามตัวครับเที่ยวสอง
เออตัวตัวน้อยบ่เอาว่าสันว่า
ตัวน้อยบ่เอาตัวน้อยบ่เอาไว้ถ้าเป็นลูกเป็นเต้า
เออเออ
สิบเดียวก็ได้สามสิบตัวแล้ว
ไว้ได้กินปีหน้า เดือนหาหมู่เจ้าบ้านได้กินนี่
เอ้ยเบียน
เอาเมียบ้านน้ำบ่นี่
เอาเลยเอาเลย
ใครไม่บ้านไปเอารถไถบ้านเนี่ยมาสูบเลย
บ่ละเอาแต่กินดีละ
ห้าพ่อเบียนอ่ะ
โอ้เจ้า
เอา
พอพญานาคก็จะมี
เอาแต่กินดีละ
อ๋อ
เป็นหยังอ่ะ
นี่ถือ
เงี้ยงกันเนี่ย
เงียงอันนี้ไหม
เอา
ขึ้นขึ้นหมูตูมเลยไหม
อืม
ว่าจมเตียน
เออ
ถึก
จมน้ำนี้
บอกมาแล้วไป
ถึกเส้นที่เดียวนี่
ถือเส้นก็ดีพอดี
โอ้ย
เงียงนี่ยังว่าหันเงียงปลานิ่นบ่
โอ้ยแตกเข้าเดี๋ยวแตก
ถึกเส้นแล้วก็เท่าเดียวแตกโอ้ย
ไปเอาได้แต่สิ้นไปเอาได้แต่สิ้นไป
เอา
เล่นมวยดูอะไร
ไปเอาได้แต่สิ้นพุ่น
เออ ปลา
เอาเอายา
เอาตึกตึกตึก
ปลาซิดกระแตก
ออกกัน
ไปเอาได้แต่สิ้นพอไป
เอายาออกกัน
เขาให้ไว้ละพอ
อืม
เขาบ่ให้แล้วนี่เนาะ
อันนี้เฮ็ดเขาว่าให้เราเฮ็ดเฮ็ดเจ้าของแต่เขาว่าให้
พี่น้อง เดี๋ยวค่อยตึกให้เมียกินบ้าน
มันมาเขามันอยู่น้ำพอกกันบ่
อ่าครับ
ตึกอยู่พุ่น
ซีเมนต์
เออ
ตัวใหญ่อยู่
แซ่บว่าเอาไปเมื่อนั้นสองถังน่ะ
กินบ่ทันเบิดด้วย
หน่อยๆ
เอา
มาทางนี้ครับบัตรมาทางนี้ โอ้
ผมว่าสิบ่มาดอกไปใช้ว่ามาโลดมาโลด
<laughs>
ไปเบียนกับโบกมืออยู่สะพานหรือว่า
เออ
มาลูกมาขนาดไปเบียน
ครับกีฬามันมัน ดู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  โอ้
บอกไปเบียนมาไปเบียน
จังเลยบัด เอา
ให้ไปไหมเราลองเพลงสุฟังนั่นเที่ยงคอย
อืม เต็มเต็มแล้วบัดนี้
ป้าตัวนี้เป็นโลตัวนี้
โอ
เอ้ อต้นมันไงเลยเลย
เออ
โตเลยนี่นี่นี่อยู่ซื้อนาพอนี่ไปเลย
เฮ้ยเฮ้ย
มาเนี่ย
ไกลๆ
เฮ้ย
ใส่มือใส่มือที่
หมูไก่โค้ง
เฮ้ยต้อง เฮ้ยโอ้ยปาดจอ
โอ้
เออหมามากินกลางไปปะเนี่ย
ปาดจอปาดจอ จอกับบ่ม่อนคักปานนี้
แมนครับแมนตามแล้วพี่ไหมตามแล้ว
ลุ่นลุ่นลุ่นต่ำตึงตึงเลยว่าสันว่า
ครับผมตามแล้วครับ คุณ
เราเอานี่แม่พูดว่า
เฮ้ย
ตามแล้วตามแล้วพี่ไหมตามแล้ว
โอ้ ว่ามันแขใหญ่ที่บ้านเนี่ยต่ำตึงตึงเลย
เอาบาทเดียวนี่ก็พอละมั้ง
โอ้ไผ่
พูดอ่ะ
เออ
พูดอ่ะ
โอ้ยต่ำตึงๆเลย
ไหวว่าไป
โอ้ จัง
ไปซื้อยังมีแหพื้นเดียวกับพ่อตัวนี้
อืมพอแล้วแห่แต่พอแล้วเนี่ยมาหัดแต่ด่าง อู้ จัง
เอาซ้ำนี่เนาะ
ออกมาสิเอา เอาเขาจากข้างกัน
<laughs> พูดอะ
นี่ละได้ครับนี่ละพ่อ
อุ้ย
ตัว
แล้ว
พูดอ่ะ
นั้นยังแข้งว่าเป็น
บ่ให้เด้
โอ้
พูดอ่ะ
มงตาแหเนาะ
พูดอ่ะ
จังว่าขาดบ่ขาดไหม
โอ้ยคักแล้วเนี่ย
อ๋อ
กับเพี้ยนอย่างเดียวเลย
อืมพอแล้วเดี๋ยวพอแล้วเนี่ย
แม่น บัดนี้อยู่
ตอนนี้อยู่
แต่ตะเพียนกับพ่อแห้งแล้วเนี่ย
เมื่อดียักสามเทีย
สามเทีย
นี่แม่
ดียักสามเทีย
โอ้ยปาตี
เอาเนี่ยเอาเอาน้องคนนะบ่
เดี๋ยวเอาตัวใหญ่อีกก่อนเดี๋ยวเอาอีกเอาอีก
โอ้พอแล้วพอแล้วเนี่ย พอแล้ว
สิมีพี่น้องออกมา
เอาปวดปวดพอ
กินหลายอยู่
อืม
เจ้เอาไปโยนมาอีกสิ
อืม
มาสิมาอยู่โอ้โหแล้ว
ถึง
เราก็ล้มตัวนี้
ถึงว่ายากเดี๋ยวยากขายของ
ขายของมาอยู่ร้านเดี๋ยว
เราขายแต่ว่ามื้อเราบ่อยู่นะ
อืม
ไปแต่ยำเศร้า
เราไปส่งลูกเสาร์อาทิตย์
เดี๋ยวเดี๋ยวจะพอตัวนี้
อืม
บ่บ่ได้ฟ้าวไล่ซื้อพอปล่อยซะพอปล่อยฮะ
ปล่อยอะไรกันจะมันออกยาก
บ่ได้แล้ว
<laughs> ไปบ่ได้แล้วตัวเนี่ย
ปนซะไปซะ
เออไปบ่ได้แล้ว
ตายแล้ว
ต้มใส่น้ำแดกปนนี่กินสองคนนี่บ่หมดเลย
อืม
ใจดีอะ
คนบ่กินน้ำดิ
เอาอีกจักสองเทียหาสานี่แล้วก็เอาบักกลางๆกันสานั่น
หาซะหาซะ
อืม
เอาหาเออเอา
หาซะ
มาหลายแต่สา
บ่ได้พายเรือเป็นอยู่นี่
อืม
ผมเป็นครับ
ฮะ
ผมมีไอ้
เอาว่าเปลี่ยนไม่ได้ขี้เปลี่ยน
บ่ข่อยสิพาพยายามกุ้งมาตัวซ้ำนี่ก้อย
เนี่ย
จะพยายาม ไปเนี่ยไปพายเขาบ่ได้เพียงแค่
เออ
ไปซักไว้สองอาทิตย์ทั้งดาก
ให้เรียกว่าเป็นนี่นะสิพากันไป
เออมันจะมันจะพาดลมมันจะพาดลม
เสียบจำ
เนี่ยเขาว่าอ่าน
มันสิเป็นคือแตงโมเด้
ขันเมาอย่าไป นะ
เออขันเมาจะไป <laughs> กับน้ำนี่บ่เขาบ่ถือกันบ่ได้ดิเอาซะอีก
ที่นั่นก็เมาเด้ตกน้ำ
เมื่อเอาแค่เกียร์ไหม
ที่หน้าที่หลังนี่
อย่าไหนครับ
ทางพุทธหมอคุณได้นี่
โอ้ยจะไปพูดแล้วเนาะ
ที่เหนือ
ทางโขกข้าวไหม
เอาไฟเข้า
มันมาจอกัน
เสี้ยนคำมอดนะครับเนาะ เสี้ยนคำมอดจตุรพักษ์พิมานว่าสันว่า เสี้ยนจตุว่าเป็น คำมอดพ่อนคุณเดชเสี้ยนโคราชเด้นั่นละจังๆอ่ะนะ อืมจังๆเลยบุ๊ เว้ย
โอ้คือว่ามันสี่เหลี่ยมสิวะ
เออเนี่ย
คือม้วนบัก
แล้ว
เออ
วันตามปลาแล้วว่าถือว่าเด็กกัน
เออ
คือม้วนบักเดียวเที่ยวเลย
มา
โอ้ย
เจ้าน้ำปลา
มาเรียนกันไม่ไหม
เนี่ย
เอาเท่ได้ป่ะนี่
เอา
สองตัวโลได้ปะ
เออ จังๆดู
เนี่ยมันเป็นกลุ่มสองกลุ่มอยู่เนี่ยมันจับกลุ่มกันอยู่เนี่ย
นี่เนี่ยไทยสี่เป้านะสี่เป้าแล้วนี่นะ
เออ
กลุ่มนั่นก็ได้กลุ่มนี่เนี่ยกลุ่มหนึ่งเนี่ยนี่
เออ
เนี่ยนะจับเลย
ได้จับว่า
เอาเอาตึกมันเงาๆเอาได้ทั้งสองกลุ่มนั่นไหม
เออเหยียบทั้งทอน
เหยียบทั้งทอไหมไอ้มืด
โอ้ โอ้ย
พวกกลุ่ม
เงาน้ำปลาอีกแล้ว
ตัวแห้งข้าวโพดแล้ว
โอ้ ทางนี้เพิ่นเพิ่นตึกเงาน้ำปลาแล้วครับ อืมปลามันยาวอะไรทั้ง
โอ้มึงไหมพี่เป็นไพ่นี่
หือ ไป
พี่ตัวใหญ่แฮะ
โอ้ สมกับเสี้ยนเยอะตัวนี้ อู
ทั้งปลานิ่นตัว้ใหญ่พร้อม
ตัวงามๆอืมนี่ละ
เนี่ยตัวกำลังเฮ็ดสมนะ ถ้ากันเมียเฮ็ดสมมาล่ะ
<laughs> เห็นบ่เปลี่ยนสม
เอาติ
ยายามันบ่เปลี่ยน
เอามื้อนั้นไหม
เออเมื่อนั้นโอ้เหยียบไปตัวเหยียบไป
ว่ากินอยู่หมดตัว
ติตัวนึงติ
เออใส่เกียร์ไปทะนึง
เออเนี่ยเอาไปหมดเลยเฮาบ่ต้องเอาไว้หรอกปลาตัวนี้ขึ้นออกปะ
เออนอกขึ้นนอกตัวนั้นพุดอ่ะ
ขึ้นออกปะเนี่ย ปลานิ่นน่ะขึ้นออกปะ
เออ ไงเลยพุดอ่ะ
พุ่นน่ะ
โอ้ย
แต่ก็มันเป็นเป็น
ถ้ามีกินไหม
เป็นมาโผล่ดังก็
พี่นาเจ้ามากินปลาบึกคอยจัดการเองเลยบัดนี้ปลาบึก
เออเออ
ซ้ำเสานี่ <laughs> ว่าผู้นึงปรับเสียงเขาหากันละเสียมอยู่ใส่ละไปเอาจ้อยพุ่นน่ะ
เออ พอแล้วหลายแล้วนี่
หลุดแล้วหลุดแล้ว
ตรงไหน
อยู่ตรงนี้
นี่ไง
โอ้
ได้ออกมา
อีกคนนึง
เดี๋ยวหยุดไว้ก่อน
ไปยืนอยู่กับยายลีไปน้ำน้ำกระเด็นเอออยู่กับยายลีนะ